โมโมเกกา บนบัง ทางพระพุทธศาสนาก็ ทางทิศตะวันออกตรงนี้ อาทิตย์ก็ดวงอาทิตย์ไม่บัง พูดละ สุดยอด เข้ามาอุดหนุน ร้านค้า ในหมู่บ้านนะ มีร้านอาหาร เราจะได้ใช้เงินรูปีศรีลังกาละ อ๋อซื้ออะไรเนาะ
เรา <coughs> วันนี้ตอนก็วัน อาทิตย์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็ได้มีโอกาสมาชมเมืองอนุราธปุระ ประเทศศรีลังกานะครับ วันนี้เราจะแวะเข้าไป เข้าไปที่
ก็เขาก็จะมีขายพวกพลุอยู่ข้างทางเพราะว่ามันใกล้วันปีใหม่ของเขา วันสงกรานต์ ค่ะ เขาก็อาจจะเห็นข้างทางได้ว่าเอ้ยมีขายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ celebrate วันวันปีใหม่ จุดตอนค่ำคืน
บ้านเมือง <coughs> ของ
เขาดาวน์
เมืองอนุราธปุระประเทศศรีลังกานะครับ ในช่วงของ ห้าโมงเช้า ห้าโมงพอดี มีค้าขาย สิ่งของค้าขาย โอ้ สามร้อยรูปี ใช้เงินรูปี นี่สถานที่ท่องเที่ยวก่อน มีคนโอ้ย คนเยอะจัง ขายต้นไม้ ต้นดอกกุหลาบ
หลายๆบ้านก็จะใช้ข้าวโพดนะคะข้าวโพดข้างทางเมื่อกี้ค่ะ ก็ซื้อไปทำอาหาร แล้วก็จะเห็นขวามือก็จะมี
เอ่อ ขนุนขนุน
บ้านเรานั่นเอง สวนลูกยักษ์ ชาติก็เหมือน
โอ้โหดู
สะพานได้
สามร้อยรูปี ขายโอ้โห ผักผลไม้ขายเสื้อผ้า
ก็ข้าวโพดที่นี่ ทางซ้ายมือก็จะเป็นพวก เขาขาย ก็เมื่อกี้พี่ถามเขาว่าพอดี เคยไปที่อินเดียเนี่ยแล้วก็แล้วก็เคยกินข้าวโพดปิ้งอ่ะอินเดีย
โอ้
ข้าวโพดปิ้ง เขาก็จะปิ้งบน บนเตาบนเตาแล้วก็บนถาดไอ้ยบนเอ่อเขาเรียกอะไร
เตาแล้วก็ถ่าน ถ่าน
เขาปิ้งบนขี้เถ้าค่ะ
ขี้เถ้า
เขาก็จะคลุกไปคลุกมาปิ้งอยู่บนนั้นน่ะ บนกองขี้เถ้าของเขานั่นแหละเสร็จแล้วเขาก็บีบมะนาว โรยเกลือ
โรยเกลือเอ้าโอ้โห
ก็อร่อย แต่ว่าทางนี้เนี่ยทางทางศรีลังกาเองเขาไม่กินแบบปิ้งเขาจะกินแบบ ต้มเป็นหลักแล้วก็โรยเกลือแต่เขาบอกว่าของไทยอ่ะข้าวโพดหวานกว่าเราทางนี้ จะไม่หวานเท่า
ใช่ประเทศไทยข้าวโพดหวานกว่า <coughs> ศรีลังกาไม่หวานเท่า อ๋อ อืม เสาไฟกลางสี่แยก เสาไฟกลางสี่แยก เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ประเทศศรีลังกา <coughs> ก็จะเดินทางกันต่อไป อืม บ้านเรือน
กบเหมือนบ้านเราเลยขวามือ
อุ้ย บ้านเรือน
เป็นค่ะ
อ๋อ
ก็สังเกตบ้านเมืองเขาจะสะอาดนะคะไม่เหมือนอินเดีย อินเดียอาจจะเจอกับดักระหว่างทางมากมาย
เออ <laughs> บ้านเรือนสะอาด <coughs> อืม ฝนก็จะตก ขณะนี้ใน ประเทศศรีลังกาฝนก็จะตก ท้องฟ้ามืดครึ้มมาก
โอ้ย heavy raining เหรอ
เราจะไปมหาลัยกัน
เปลี่ยนเราเปลี่ยนรองเท้าดีกว่าวัน raining
บรรยากาศ <coughs> บ้าน บ้านของ <coughs> ชาวบ้าน ศรีลังกา <coughs> ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ท้องฟ้ามืดครึ้ม อืม
เอาค่ะ
Uh, about uh, forty minutes.
ก้อยก้อย ก้อยจ๋า
Nadi,
เออลูกอยู่ในนี้นะ อ๋อเนี่ยเหรอ ลูกอยู่ในห้องครัวนะ ลูกอะนะ ส่งรักอยู่ในห้อง ค่ะ ฝนตกเปลี่ยนรองเท้า เข้าไปไม่ได้ มีแพ้เลยฝนตก
ฝนตก
เอาเรนโค้ทก่อน
ฝนตกแล้ว นี่มหาลัย ต้อนรับนายกรัฐมนตรีของอินเดีย อืม ฝนตกแล้วนะครับ แล้วก็เดินทางมาเข้ามหาวิทยาลัย มา ศึกษาดูงาน มาศึกษาดูงานในมหาลัยของประเทศกัมพูชา ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับ ก็ให้ ท่านผู้ชมทั้งหลายได้ติดตามต่อไป อ้าว ฤาษีไม่ไม่ใช่ คณะ อ่ะมีการก่อสร้างถนนด้วยโอ้ย ไปก็สู้กันต่อไปชีวิต เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา อ้าว เหมือนมอเชียงใหม่ <laughs> เหมือนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โอ้โห ฝนมาแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายทอดใน ห้องประชุมนะครับ